และหม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรมหิดล ตลอดจนหม่อมสุจาริณีมหิดลณอยุธยา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะองคมนตรีและภริยา คณะรัฐมนตรีและภริยา คณะสมาชิกวุฒิสภาและภริยา คณะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คณะข้าราชการพลเรือน คณะนายทหารสังกัดกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ตลอดจนคณะบุคคล องค์กรการกุศล สมาคม และมูลนิธิต่างๆ รวม หกสิบห้า คณะ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสาม คน เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โอกาสนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้มีพระราชดำรัสขอบใจแก่คณะที่เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรในครั้งนี้ ความว่า
ข้าพเจ้ามีความชื่นชมอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นท่านทั้งหลาย ทุกเพศทุกวัย จากทุกองค์กรและสถาบัน มาประชุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ เพื่ออวยพรแก่ข้าพเจ้าในวันเกิดคำอวยพรที่ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าว แสดงถึงไมตรีจิตและความปรารถนาดีของทุกท่านที่มีต่อข้าพเจ้านั้นไพเราะจับใจยิ่งนัก ข้าพเจ้าต้องขอขอบคุณและขอสนองพรและไมตรีทั้งนี้ด้วยใจจริงเช่นกัน ไมตรีจิตและถ้อยคำอันไพเราะจริงใจ อีกทั้งความพร้อมเพรียงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่ทุกฝ่ายทุกคนแสดงให้เห็นประจักษ์แจ้งในวันนี้ทำให้ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณธรรมสำคัญ ที่เป็นเครื่องอุปถัมภ์ค้ำจุนและผูกพันคนไทย ให้รวมกันได้เป็นเอกภาพ สามารถจรรโลงรักษาบ้านเมืองของเราให้เป็นอิสระมั่นคงตลอดมาได้ช้านาน คุณธรรมข้อที่หนึ่งได้แก่ความมีน้ำใจไมตรีที่ทุกคนมีให้แก่กันและกัน ด้วยความเมตตาปรารถนาดี คนที่มีน้ำใจเปี่ยมไปด้วยมิตรไมตรีนั้น จะทำอะไรก็ไม่เห็นแก่ตัวและเอารัดเอาเปรียบ หรือพอใจอยู่กับการได้อย่างเดียว หากคำนึงถึงประโยชน์และสุขทุกข์ของบุคคลอื่นด้วย จึงพอใจอยู่กับการแบ่งปันหรือเฉลี่ยประโยชน์แห่งความสุขให้แก่กัน คุณธรรมข้อที่สอง ได้แก่ ความมีถ้อยคำอันไพเราะ จริงใจ จะพูดอะไรหรือถกเถียงโต้แย้งปัญหาใดๆกับผู้หนึ่งผู้ใด ก็ไม่พูดด้วยอคติและโทสะ อันจะเป็นทางให้เกิดการโต้เถียงขัดแย้งโดยไม่มีข้อยุติ แต่จะใช้เหตุผลเจรจากันด้วยความเข้าอกเข้าใจ และจริงใจ เพื่อสร้างสรรค์และมุ่งดีมุ่งเจริญ คุณธรรมข้อที่สาม ได้แก่การประพฤติปฏิบัติที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกัน จะปฏิบัติงานใดๆก็ตาม ก็พยายามประสานสัมพันธ์ ประสานประโยชน์ให้สอดคล้องกัน ทำให้งานที่ทำบรรลุบรรลุผลเลิศ และประกอบส่งเสริมกันขึ้นมาเป็นความสำเร็จและความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ คุณธรรมข้อที่สี่ ได้แก่การมี ระเบียบปฏิบัติ ความคิดเห็น และอุดมการณ์ที่สอดคล้องกลมกลืนเข้ากันได้ ดังที่คนไทยเราศรัทธายึดมั่นในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ว่าเป็นสถาบันหลัก ทำให้สามารถประคับประคองและทำรงรักษาประเทศชาติ ให้ร่มเย็นสวัสดีและมั่นคงเป็นปึกแผ่น โดยไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด มาแบ่งแยกทำลายความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของไทยได้สำเร็จ อีกประการหนึ่ง ที่ข้าพเจ้าใคร่จะกล่าวกับท่าน ก็คือสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวยกย่องข้าพเจ้าว่า ได้ปฏิบัติ การงานหลายสิ่งหลายอย่างที่ก่อให้เกิดผลดีแก่ประเทศชาติ ความจริงข้อนี้ ข้าพเจ้าเองคนเดียว คงจะไม่สามารถ ทำอะไรได้มากนัก หากไม่ได้รับความ ร่วมมือจากทุกฝ่ายทุกคน ให้การส่งเสริมสนับสนุนทั้งกำลังกายกำลังสติปัญญา และกำลังทรัพย์ ยกตัวอย่างเช่น โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และโรงเรียนมัธยมศึกษา ในชนบทห่างไกล ซึ่งปัจจุบันมีถึง ยี่สิบเอ็ด โรงพยาบาล และ หก โรงเรียน กว่าจะสำเร็จผล ดังที่ปรากฏให้เห็น ก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงจากนักวิชาการ และบุคคลที่เกี่ยวข้อง มากมายหลายฝ่าย และได้อาศัยเงินบริจาคที่ท่านทั้งหลายมอบให้แก่ข้าพเจ้าในวาระต่างๆ กันเป็นเงินทุนสนับสนุน ซึ่งก็เป็นจำนวนเงินมากหลายอยู่ ข้าพเจ้าเอง ได้พยายามติดตามผลงานและไปตรวจเยี่ยมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจได้ว่าการลงทุนลงแรงของทุกท่าน ได้ผลคุ้มค่า ไม่สูญเปล่า ในเดือนหน้านี้ก็จะได้ไปตรวจเยี่ยมกิจการของโรงพยาบาลและโรงเรียนต่างๆให้ได้เห็นและรับความรู้ ความก้าวหน้า ตลอดถึงอุปสรรคข้อขัดข้องต่างๆด้วยสายตา ของตนเอง เพื่อจะได้หาทางปรับปรุงหรือปฏิบัติแก้ไข เพื่อให้กิจการเหล่านั้น ได้บังเกิดผลดีแก่สาธารณสุข และแก่การศึกษาของชาติให้มากที่สุด กล่าวคือ ประชาชนในทุกถิ่น ทุกภาคของไทย ได้มีสถานที่รักษาพยาบาลที่ดีเมื่อเจ็บป่วย ได้มีโรงเรียนที่ได้มาตรฐานให้บุตรหลานได้ศึกษาเล่าเรียน ทั้งด้านวิชาการและด้านอาชีพอิสระ ซึ่งจัดสอนตามสภาวะความเหมาะสมของแต่ละท้องถิ่น อันจะเป็นประโยชน์ยิ่งแก่การประกอบอาชีพเสริมในครอบครัว และเป็นอาชีพหลักในภายภาคหน้า นอกจากนี้ยังมีกิจการหนึ่งที่ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้บอกกล่าวกับทุกท่าน ก็คือ การจัดสร้างอาคารศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล จะจัดสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบหกสิบพรรษา ข้าพเจ้าได้รับเป็นประธานอำนวยการ จัดสร้าง ด้วยเห็นว่า เป็นโอกาสอันประเสริฐที่คนไทยเราจะได้ร่วมกันสนองพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างเหมาะสม เพราะอาคารหลังนี้เมื่อสร้างสำเร็จแล้ว นอกจากเป็นเครื่องเฉลิมพระเกียรติอย่างถาวรแล้ว ยังจะอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่ผู้ป่วยโรคหัวใจ ซึ่งในปัจจุบันมีอัตราเพิ่มขึ้นทุกๆปี ขณะนี้การเตรียมงานบางส่วนได้เริ่มไปบ้างแล้ว จะได้วางศิลาฤกษ์ในเดือนสิงหาคมนี้ และจะแล้วเสร็จในกำหนดห้าปี ก็หวังอย่างยิ่งว่า ในโอกาสนี้ คงจะได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากทุกท่านและคนไทยทุกคน ทั้งด้านกำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์ ให้การก่อสร้างอาคารดังกล่าว ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เป็นเครื่องเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ให้ยิ่งกว้างไกลไพศาลและบังเกิดเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและชาติบ้านเมืองตลอดไป ข้าพเจ้าขอขอบใจ ท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวไทย ได้อภิบาลบำรุง ทุกท่านให้มีกำลังกายกำลังใจ กำลังปัญญา และกำลังความสามัคคี อันกล้าแข็ง เพื่อประกอบกรณียกิจน้อยใหญ่ อันเป็นประโยชน์ ตนประโยชน์ชาติ ให้บรรลุสุขผลในทุกสิ่งทุกประการ